Hello เนาะทุกคนมามื้อนี้อยู่นำเฮาฮีโร่ wanwan บอกเลยว่า wanwan เป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่ทุกคนน่าจะรำคาญมันที่สุดแหละใน rank นี่นะเป็น เอ็ม เอ็ม ที่ได้รับความนิยมมาโดยตลอดนะทุกคนใครที่อยากรู้วิธีการเล่น wanwan นั่นเตรียมตัวรับชมได้เลย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเนาะขอแนะนำฮ้าน termcodegame บริการเติมเกมราคาถูกเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมาโดนกว่า สาม ปีแล้ว บอกเลยว่ารวดเร็วปานจรวดสะดวกปลอดภัยว่องไวใส่ใจลูกค้าเนาะทุกคน ที่สำคัญคือทางฮ้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะ ไว้ใจได้เลยปลอดภัยหายห่วง ทางห้างยังรับเติม Mobile Legends อีกนะ นี่มีโปรโมชั่นใส่ ยู ไอ ดี ในการเติมฮับเพชรโบนัสสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์บอกเลยถึกจริง นอกจาก Mobile Legends ยังมีเกมอื่นๆอีกหลากหลายไม่ว่าจะเป็น Free Fire อาร์ โอ วี FIFA Mobile eFootball สองพันยี่สิบสาม หรือแม้กระทั่ง Call of Duty Warzone เนาะและเกมอื่นๆอีกหลากหลาย ถ้าว่าถึงบริการฉับไวใส่ใจลูกค้านึกถึงเพจ termcodegame เนาะทุกคน ลิงก์อยู่กล่อง description หรือว่ากล่องคลิปนี้เข้าไปใช้บริการกันหลายๆนะทุกคน อ่ามาอยู่นำเฮาเนาะทุกคน MooPing ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มื้อนี้ก็จับฮีโร่ wanwan มาในโหมด rank เลย rank นี่ก็อยู่ rank เทพนะทุกคน แล้วบอกเลยว่า wanwan นั่นนะมันต้องปรับ setting นี้เนาะทุกคนนี่อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเออ attack assist ต้องปิดตัวนี้เอาไว้นะ เพราะว่าวิธีการเล่นมันมันจะได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วนี่การยืนเล่นก็คือเราจะใช้ skill หนึ่งตอดไปเนาะทุกคน เพราะว่าเก็บแบบ passive ของมันขึ้นมา passive ของมันก็คือแบบเวลาที่เราเก็บครบนะ มันจะจอกอเขาเจ้าเนาะทุกคน เออ แล้วก็ตีโดดได้นั่นเอง ไอเทมทำอีกก็จะขึ้นมาเป็นเคี้ยวตีไว้เนาะทุกคน เนื่องจากว่ามันจะได้ทั้ง slow เวลาที่เราตีเลยกะเวลาที่เราตีขึ้นไปแบบมันแฮงจะตีไวขึ้นไปเรื่อยๆนะอ่ะตอนนี้เขาก็ยืนเลนกับคลินเนาะทุกคน ซึ่งคลินแบบชนะเลนเขาได้เอาอีหลีคลินเป็นตัวที่แบบระยะไกลกว่าเขาหลายเลย เพราะฉะนั้นก็ต้อง โอ้ย เดี๋ยวเซเลน่ามาเซลวะ อ่ะเซเลน่าเขาจะมาเติมนะทุกคน เนื่องจากว่าโรลิต้ากับมายืนคุมเขาออกคือกัน เนื่องจากว่าแบบคลินมันชนะเลนเขาเด้เอาโรลิต้ามายืนคุมกับเป็นวิธีแก้ทางในเลนอีกเรื่องหนึ่งเลยเนาะ อ่า มานี่โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียวมอสจะเย็นเพื่อนคลิปยังว่าเข้า โอ้ยเรียวมอสจะเข้าไปยัง มา มาตัวนี้มันมันถึกตัวไหนโอ้โหเรียบร้อยแล้วทุกคน มาตายอ่ะ มันถึกมาตัวไหนมาวะ อ่ะคลีนเวลซีว่ะทุกคน มันเวลซีก่อนเขาอีก มานี่ มานี่ โอ้ย เปิด เปิดจุดประกายไล่ตีเลยเนาะทุกคน นี่เรียบร้อย จุดประกายคือฮิวเลือดเนาะทุกคน เป็นอีกหนึ่ง skill กินเลือดของเขาเลย เวลาที่เขาตีเลือดเด้งขึ้นมาหลายแฮงแล้วก็ยืนแลกน้ำเขาเจ้าได้อย่างดีนะ ตอนนี้เขากับเลเวลสี่ขึ้นมาแล้วเนาะทุกคน วิธีใส่ ulti ของ wanwan ก็คือ เขาจะต้องเก็บ stack ให้มันครบทั้ง สาม ทิศทางเนาะทุกคน เดี๋ยวเขาจะมาเฮ็ดให้เบิ่งแต่ตอนนี้ขอกลับบ้านไปก่อน อ่ะ ออกบ้านมาเขาก็มาโดดออกทางซี่เลยไม่ต้องออกเกือบ โอ้ย เดี๋ยวเซเลน่ามานี่ไอ้เหี้ยเก็บ stack เลยเนาะทุกคน นี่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 เรียบร้อยแล้วทุกคนเขาบิดได้ เรียบร้อย easy วิธีการเก็บ stack ของ wanwan คือซัด skill หนึ่งไปให้มันถือข้างหลังแล้วก็ตีแบบออกซ้ายออกขวานะ คือเมื่อกี้นี่เดี๋ยวทุกคนลองไปเฮียนไส้กันเบิ่งเนาะ ulti ไม่ได้ใส่ยากขนาดนั้นเมื่อกี้ใส่ยากอยู่ นี่เรียบร้อยเนาะเซเลน่าเก็บไปเป็น killing spree ของเขา อ่าตีป้อมแล้วทุกคนเอาเงิน อ่าตอนนี้เขากะเตรียมซื้อมาเป็นดาบดำแล้วเพราะว่าเขาได้ไอเทมเคียวตีไว้มาแล้วเนาะทุกคนโอ้ย แล้วตอนนี้รู้สึกว่าแซเวียมันจะมาแกล้งเลียนลุมเนาะทุกคนนี่นะคลินอุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วจังซี่บดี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 โดนนี่เรียบร้อย <laughs> บอกแล้วว่าคลินระยะมันค่อนข้างที่จะไกลกว่าแล้ว อ่ะโลลิต้าโลลิต้าก็ตายไปนะมาเฮาเมื่อกี้นี้แล้วก็ออกมาเลนคือเก่าเนาะทุกคน นี่ฟาดเข้าไป โอเคโอเคถอยออกมาก่อนนะทุกคนคลินมันค่อนข้างที่จะตีไก่แบบเท้าท่า skill หนึ่งเอาคู่ด่าแล้วก็โดดเข้าไปตอนมันตอนนั้นก็โอเคกว่า เพราะว่าเวลาที่เขาสาด skill หนึ่งไปมันจะย่านเขาแบบได้ stack ยังง่ายๆนะโอเคเข้าใจบ่อ่าตอนนี้สังเกตเบิ่งว่ามันโดดเข้ามาหาเขาแล้วนะทุกคนนี่ไล่ตีเลยโอเคโอเคเปิด skill สองแล้วทุกคน skill สองเรียบร้อยเนาะ ulti บินเข้าไปไหลต่อเลยโอ้โหเสียดายที่ damage ต้นเกมยังไม่ค่อยมีเนาะโอควรที่จะใจเย็นเอาไว้ก่อนหาดาบดำหาเงินแล้วก็ซื้อเครื่องไปก่อนนะทุกคนแต่ว่านี่แหละตอนนี้ได้มาเป็นดาบดำแล้วตีป้อมเลยเนาะทุกคนไล่เอาป้อมแล้วซาเวียอยู่คนเดียวเรียบร้อยทุกคนถึกแซกเก็บไปโอ้โหเรียวมอสเดี๋ยวเขาเข้ามาโซนซอยเรียวมอสเอาไว้ก่อนนั่นแหละมันหวานแบบไม่ต้องออกเกือบมันก็แลนเลาะทัวร์ได้นะไอเทมต่อไป Wind of Nature เนาะทุกคนเป็นไอเทมกันกายภาพนั่นเองต้องต้องแบบกดอย่างระวังเนี่ยนะ <laughs> มันกันแต่กายภาพแต่ไม่ได้กันเวทอ้าวคลีนมาถึงจังหวะนี้เรียบร้อยแล้วทุกคนยอมมาแล้วกันตีบินขึ้นหัวมันเลย เรียบร้อย easy ไป <laughs> อ่ะ โอเคเลนลุมเขาแตกเรียบร้อยแล้วเขาคิดที่จะไปแกล้งเลนอื่นแล้วนะทุกคนตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะเก่งสุดใน map ละเขาไปแกล้งแล้วโอ้โหเป็นจอยฟาร์มนะทุกคนไล่เก็บ stack มาครบแต่ว่า ulti เขายัง cooldown ไปแล้วเนาะบุญอย่างเขาแลนไล่ต่อเลยนี่เปิดจุดประกายแลนเลยเนาะทุกคนจุดไฟโดดไปแล้วนี่เขาจะตีไว้ขึ้นฟาดฟาดฟาดโอ้ยเรียบร้อยจอยอ่ะเรียบร้อยแล้วทุกคนสกอร์ค่าไปหก kill ตายหนึ่งโอ้ยคินมันจะคินมาตีป้อมเลนลุมเขาอ่ะอ่ะมานี่อยู่ที่เลนกลางแล้วเนาะทุกคนป้อมเลนลุมบ่ต้องไปสนหัวมันแล้วเพราะว่ามันเข้ามาเกือบ เกือบเกือบฮอดกลางเกมเออเกือบฮอดท้ายเกมกันแล้วเนาะทุกคนฮะ แล้วตอนนี้เตาแปดนาทีเป็นเตาตัวสุดท้ายเลยเดี๋ยวเขาพาพาหมัวเตาเลยนะทุกคนจะเอาได้บ่ล่ะ เดี๋ยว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 แป๊บนึงเดี๋ยวเรโอมอร์เขายังฟาร์มอยู่นะทุกคนให้โลลิต้ายืนค้ำไปก่อนแล้วเขากลับมาดักป่าสิเนาะนี่คลีน คลีนจะไปยังไงเพื่อน ปาดเข้าไป อุ้ยเรียบร้อยเนาะทุกคนได้เตามานี่ Wind of Nature เข้ามาแล้วทุกคนไล่ตีเลยโอเคโอเคโอเคนี่คลีนเก็บ stack พยายามเก็บ stack นะทุกคนโอ้ยฟิกเกอร์หนีอหย่างวะนี่ ไล่ไล่ไล่เนาะทุกคนเปลี่ยนมุมยิงไปเรื่อยๆโอ้โหเป็นเดต้าโอ้แหงเถอะวะ ตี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 โอ้โหเปิดนี่นี่นี่สวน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 โอ้ยืนตีเลยนะทุกคนมันหวานเวลาที่มันยืนตีมันจะไวก็โดดตีนะทุกคนนี่ออกมาเป็น Phantom Scarlet เลยเป็นแบบไอเทมที่เวลาถ้าเอาตีคลีแล้วมันจะตีไวขึ้นเนาะแล้วมันก็เป็นดาบคลีที่มีคลีในโตนั่นเอง นี่จอยจอยจอยโอ้โหเสียดายที่มันโดดออกไปก่อนเนาะ อืมอืมอืมโอเคโดดหนีโดดหนี skill สองแบบหวานๆเป็นการซาล่างนะทุกคนกดแบบให้มันระวังระวังกันเนี่ยเพราะว่า cooldown มันค่อนข้างที่จะโดด ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเงินเขาจะนำก่อนหมู่เลยเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นเขาจะพยายามโถมเกมให้มันที่สุดเลยพยายามที่จะบ่ตายแล้วก็โถมเกมให้มันสุดๆเลยเนาะทุกคนโอ้ยอยู่ที่เลนลุม โอเคโอเคหยอกหยอกหยอกแน่คลินหยอกแน่โอ้โหจอยจอยเขามาหับคลินแทนว่ะจอยตายนะจอย <laughs> เก็บ stack ไหลต่อดิโอ้โหโทษจอยเลยนะนี่เรียบร้อยปาดมาโอเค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 โอ้โหคลินเอ้าโลลิต้าเฮา มาอยู่ที่เลนนี่เนาะทุกคนโอ้ยซาเวียซาเวียซาเวียยางมาเจซี่บุญาดอซาเวียปั๊บปั๊บเรียบร้อยนะทุกคนตีหลังตีซ้ายตีขวาเรียบร้อยเลยนะเก็บซาเวียมาที่เป็นทีมห้อยละแล้วไอเทมเฮาขึ้นมาแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บจอยเนาะนี่นะจอยเอาวะเอาวะอันตีเอาคูดาวซื้ออะไรตีเลยใต้ตีสดเรียบร้อยแล้วทุกคนเขาได้มาเป็น Scarlet Phantom แล้วเมื่อกี้นี่หลงว่า Phantom Scarlet มันวะเออออกมาเป็นโล Immortal เลยเนาะทุกคนเนื่องจากว่าเขาจะโถมเกมให้มันสุดแต่มันไม่ต้องจำเป็นเป็นโล Immortal เลยก็ได้เพราะว่าสองไอเทมสุดท้ายของ wanwan เขาแบบเล่นมาหลายเกมขอแนะนำเป็นไอเทมกอที่ให้ให้ตัวเองนาๆนะเพราะว่าแบบ โอ้ยเดี๋ยวเซเลนาเออนั่นแหละขอเป็นไอเทมกอที่มันให้ตัวเองนาๆเพราะว่า damage หวานๆถ้าเขาเก็บ ulti ได้นะมันก็บินแบบสุด damage อยู่แล้วเออแต่ว่าถ้าเขาออกไอเทมตีแห้งหลายเกินไปมันจะตีเขาเจ้าตายก่อนที่เขาจะได้ใช้ ulti นะทุกคนเพราะฉะนั้นไอเทมสองอันสุดท้ายนี่เลือกตามสถานการณ์เลยนะถ้าเขาเจ้าแบบหนาแห้งเขาตีบ่เข้าก็ออกเป็นไอเทม damage อันนึงเกาะอันนึงจะออกเป็น Immortal หรือว่าเกาะอย่างก็ได้แต่ว่าตอนนี้เขาขอเลือกมาเป็นเกาะ Immortal ซะ แล้วนี่นะทุกคนหลอดเกินนะสิบเอ็ดนาที โอ้ยคิดว่าคิดไปคิดมา Immortal บ่น่าคุ้มว่ะทุกคนเขาออกมาเป็นอาเทนาเอาเนื่องจากว่าเดี๋ยวเขาตายซาเวียแล้วนี่จอยเข้ามาเพื่ออย่างวะ <laughs> Legendary แล้ว แล้วเตรียมโตขึ้นบ้านกันเลยหลอดเฮามาแล้วโอ้โหซาเวีย อยู่นี่โนริต้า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 โอ้โหโนริต้าโบมี flicker ฟ้าเข้าเนาะแล้วเขารออยู่ที่เลนลุมเลยจังหวะนี้ อ่ะป้อมกลางแตกเรียบร้อยแล้วทุกคนอาเทนา โลกันเวทนั่นเองโอ้โหหนีหนีเห่ามาเลยอ่าจอยจอยจอยเจ้าอยู่ไหนจอยตายนะเรียบร้อยแล้วทุกคนอ่ะ เดี๋ยวออกมาเติมเลือดนอกไฟกันก่อนนะทุกคนโอเคเลือดเขาขึ้นมาเกือบเต็มกันเลยเนื่องจากว่าเขามีดาบดำแล้วก็ Wind of Nature นะทุกคนสองอันนี้ก็ดูดเลือดโคตรแหงละ แล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสึกแถบเสร็จแล้ว <laughs> เราไม่เยี่ยมแถบแซนอย่างแซกตายเลยทุกคน โอ้ขามูตัวเอง sorry ไปนะวันนึงอะไอเทมต่อไปออกมาเป็นคลิใหญ่เลยนะทุกคน Fury อ่า Berserker Fury ว่ะเออนั่นแหละ Berserker Fury แล้วนี่โอเค น่าจะว่าคลิใหญ่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะ burst damage ศัตรูได้ดี แล้วเขาก็มีเป็นทางด้านของ Scarlet Phantom นะทุกคนแล้วโอ้โหเบเดต้าเอ้ยแหงเหรอวะโอเคโอเคโอเค อ่ะ อ่าถอยออกมาก่อนนะทุกคนไปเติมเลือดนอกไฟแล้วตอนนี้โอ้โหเปิดชุบไก่ไล่ตีเลยนี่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 โอ้โหเดี๋ยวซาเวียวางวงไว้นะโอเคโอเคโอเคตีตีตีดูเลือดถอยออกมาแล้วทุกคนอ่ะ โอ้โหจอยจอยจอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนยาห้าวเพื่อนโอเค ออกมาเติมเลือดนอกไฟคือเก่าแล้วทุกคน แล้วนี่เขาต้องกลับบ้านเลยโตเขาโดดไปมาแล้วก็มาตีรอดตัวที่สองในตอนที่สิบสี่นาทีนะ เกมบาดบาดบาดใครที่เบิ้งฮอตจุดๆนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เนี่ยนะคนจะได้เห็นคลิปกันหลายขึ้นเรียบร้อยแล้วทุกคนเอาได้มาเป็นคลิปใหญ่เป็นทีมฮอยแล้วเตรียมตัวขึ้นบ้านกันเลยแล้วก็ได้หลอดมาแล้วที่ตอนนี้ฮอตหน้าบ้านเขาแล้วนี่เขามาหยอกเล่นหน้าบ้านเลย <laughs> เป็น เอ็ม ที่สายห้าวอีหลีแล้วทุกคนเขาโอ้โหเป็นเดลต้า ไล่ตีไล่ตีไล่ตีทีมยังโซนให้ดีอยู่นะทุกคนโอเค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 ตีบ้านนะทุกคนหน้าทีมเอ็มตีบ้านนะเปิดซุปเปอร์ไก่ไล่ตีเลยฟาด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 โอ้โหจอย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 ใจเย็นเพื่อนไม่มีอันติไหลโอ้โหเรียบร้อยแต่ว่าเสียดายที่มันบ่ไหลให้กับเจ้าหรอโอเคโอเคโอเคถอยก่อนนะตอนนี้ไปเติมเลือดนอกไฟกันก่อนนะทุกคนนะจะว่าเขาจบบ้านไปเลยสังเกตเบิ่งเลือดบ้านเขาเจ้าไหมโคตรหน่อยอ่ะโอเคออกมาอยู่ที่แล้วตอนนี้ โซนแบบเอาไว้เนาะทุกคนอย่าให้เขาเจ้าแบบเข้ามาลุกล้ำอาณาเขตเขาหลายเกินไป โอเคดักปลาต่อไปโอ้โหเบเดด้าดักปลาเขาโอเค แล้วอยู่นี่มีจอยเขาอยู่นำทีมศัตรูยังไม่เห็นนะทุกคนเดี๋ยวเขาเตรียมตัวที่จะขึ้นบ้านเขาเจ้าเลยนะหวังว่าจะบ่พลาดแล้วอยู่นี่ได้หลอดมาแล้วเป็นหลอดตัวที่สามอยู่ที่สิบแปดนาทีนะทุกคนเดี๋ยวเก็บบัฟแดงบ้านเขาเจ้าก่อนอ่าหลอดมาเป็นทีมห้อยแล้ว Let's go เพื่อนโอเคโรดิตากดลมล่องหนมาแล้วจังหวะนี้เขาพยายามที่จะเก็บ stack เนาะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือ stun เซเลน่าวะล้างออกมาก่อนแล้วจอยมาตอนนี้โอ้โห โอ้โหทุกคนเขาตีแหงโพดอ่ะจอยแบบตายก่อนเขายังไม่ได้บินซ้ำโอเคโอเคตีบ้านนะทุกคนตีบ้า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 น อ้าวชิบหายละ โอ้โห อุ้ยปกิโต โอ้ไวฟ์เอา <laughs> ชิบหายแล้วทุกคนขายฟรีทีมออกก็ตายเกิดดีกว่านะเพราะว่าเขาตีแหงโพดอะศัตรูมันตายก่อนเขายังไม่ได้บินซ้ำโอเคมาหวังว่าจะได้บินนะรอบนี้นะแล้วก็จบไฟแล้วก็จบบ้านเขาจะให้มันได้อุ้ยเสียเลยนะเกือบไปแล้วเมื่อกี้นี้ ไล่ตีแล้วเบเดเดต้ามาเลิกเชลซีโบนาที่จะรอดนะทุกคนเขาไล่ตีไล่ตีไล่ตีที่โอ้ยรอดออกไปได้ นะข้อดีในการมีอาเทนากับแบบนี้แหละนะทุกคนโอ้เบเดเดต้าเรียบร้อยเอาได้อิมโมโทมาแล้วไล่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 โอ้โหจอยโซนหน้าเอาไว้วะทุกคนไล่หลังแล้วมาตีเก็บ stack มันจอยเลยนะทุกคนจอยก็เป็นตัวหนึ่งที่ตีไงแล้วนี่เอาเฮ้ย กดแซ่แข็ง <laughs> ปิ่นถึงมันตอดแซ่แข็งแล้วทุกคนโอ้ my god อ่ะได้จอยไปอยู่ดีนะทุกคนตายไปสามตัวแล้วทีมของเจ้าเนี่ยทีมโอ้ยโรดิตาอ่ะแล้วอยู่นี่เตรียมตัวขึ้นบ้านของเจ้าเลยนะทุกคนอ่ะวินอเมเจอร์อย่างเขายังครบตีบ้านเลยนะทุกคนโอ้ชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวซาเวียดาเมจเวทวะทุกคนอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะเกมนี้ก็จบลงไปแล้วใครที่เบิ่งฮอตจุดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เนี่ยนะใครที่ยังเล่นหวานๆบ่เป็นกะลองไปฝึกเล่นกันเบิ่งเนาะทุกคนส่วนใครที่รำคาญมันกะ แบนเออบอกกะหาตัวแก้มันแล้วกะฮับมือมันให้ได้